หนุ่มๆคะวันนี้มาร่วมงาน Oppo เป็นยังไงบ้างบนเวทีเมื่อกี้ทำอะไรกันบ้างครับลูก
อ่ะ อ่ะวันนี้มาร่วมงาน
ครับผม
Oppo ค่ะ
ก็วันนี้พวกเราได้มาเดินชมแบบ feel แบบนิทรรศการนะครับของ Oppo แล้วก็ได้มาร่วมทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆกิจกรรมพิเศษกับพี่ยาย่าด้วยครับแล้วก็ได้พามาเดินไลฟ์เดินแบบพาแฟนคลับทางบ้านเดินชมงานนี้ครับ
ใช่ มีถ่ายรูปแล้วก็ทำพวงกุญแจที่ห้อยโทรศัพท์แล้วก็มาดูงานพิพิธภัณฑ์เป็น
ครับ
exhibition ของโมเน่ครับ
เมื่อกี้ทำเวิร์กช็อป
เออ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ละคนคือเขาให้เราทำเป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับอะไรคะ
อืม
เป็นวาดหรือเป็นอะไร
อ๋อเขา
ออกแบบอะไร
feel แบบตกแต่งเหมือนกับที่ห้อยโทรศัพท์อะครับเป็นแบบติดไว้
พวงกุญแจ
แจ
กับโทรศัพท์พวงกุญแจอะไรอย่างนี้แล้วก็แล้วแต่แต่ละคนเลยว่าจะออกแบบกันยังไงเราก็จะมีแบบเข้าใจ
มีทั้งแบบว่าห้อยข้อมือเอ้ยห้อยข้อ
เฮ้ย ห้อยข้อมือ
มือห้อยข้อมือกับห้อยคอ
ห้อยคอ ใช่
สามารถแบบว่าเอาเกี่ยวได้หมดเลยมันก็จะแบบตกแต่งเป็นดอกไม้เป็นอะไรน่ารักน่ารักห้อยโทรศัพท์
เออ
ตามสไตล์แต่ละคนไป
ได้ครับ
ใช่ใช่
ดอกไม้
ใช่
ใช่ใช่
อ่ะวันนี้ทดลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ชอบชอบชอบ
อุ้ยพร้อมเลยอ่ะเหมือน
อ่ะถือด้วย
เดี๋ยวหยิบต้องหยิบก่อนนะครับต้องหยิบก่อน
ตั้งใจเตรียม
ต้องหยิบเอา
เออ
นี่
วายลูกค้ารักแล้ว
โอ้
โอ้
ก็จริงเครื่อง
มีถ่ายรูปหน้ากล้องหน้าได้ด้วย
สวยมากเครื่องสวยมากแบบ
ใช่
ชอบมาก
ว่าน่ารักกระทัดรัด
เพราะทุกคนมี คนละสีด้วยนะ
ใช่มีสามสีครับ
ใช่ครับ
สามสี
มี สีดำนี่สีแรกสีดำ
สีดำสี
อ่า
แล้วก็
ชมพู
สีชมพูแล้วก็
สีทองแล้วก็โกลครับผม
สีทอง สีโกล
บอกคุณสมบัติที่เราชอบตัว Oppo หน่อยฮะ
ครับ ก็กล้องครับอันนี้ความพิเศษก็คือกล้องต่างจาก N2 คือจะมีทั้งหมด3กล้องมีกล้องที่แบบเป็นกล้อง Portrait แล้วก็กล้อง Ultra Wide ก็คือพวกเราเนี่ยคนเยอะ12คน
ใช่
ใช่
เวลาถ่ายเนี่ยมันก็อาจจะไม่เต็มเฟรมไม่เต็มเฟรมแต่พอเราใช้กล้อง
เซลฟี่ไง ใช่ใช่ใช่
wide ปุ๊บเนี่ยมันก็จะขยายให้เห็นแบบทั้ง12คนได้
ใช่
พอเราคนเยอะครับก็แบบว่ากล้องก็กระทัดรัดต่อเราทำให้เราสามารถถ่ายกับทุกๆคนครบได้
แล้วก็กล้อง Portrait ของรุ่นนี้สามารถซูมได้ด้วย
ใช่
ซูมกี่เท่าคะ
นะฮะ
ซูมกี่เท่าคะ
ตามใจเราอยากเลยครับคือแบบอยากซูมแบบ
ก็ซูมได้เยอะเลย
ใช่ขนาดไหนซูมได้หมดเลยแล้วก็เวลาถ่ายเนี่ยมันสามารถแบบว่า เวลาเราถ่ายแบบกล้องหลังเนี่ย
เออ
เราไม่สามารถเห็นเราข้างหลังได้แต่อันนี้เราสามารถกดปรับให้มันเห็นเราข้างหลังได้
สามารถเห็นได้
ใช่
ว้ายครั้งแรกของโลก
ก็คือเหมือนเป็นกระจกอีกทีนึงใช่
เซลฟี่แต่แบบใช้กล้องหลังถ่ายอย่างนี้
เป็นเซลฟี่ด้วยกล้องหลังครับ
อ่า
ก็ทำให้ยิ่งภาพชัดยิ่งขึ้นก็ยิ่งดีเลย
ไม่เมื่อยมือด้วยครับเพราะว่าพับเวลาถ่ายไปพับไปถ่ายไปก็คือแบบเล็กไม่ต้องกลัวร่วงเลยครับกดแล้วก็ถ่ายได้เลยเอ้ยไม่ได้กดตรงนี้กดตรงนี้
เออ นี่เออ
ได้แบบกดตรงปุ่ม
กดตรงนี้
ใครอัดคลิปมาคนเดียวเลยเหรอเนี่ย
เพิ่มเสียงลดเสียง
ไปเรื่อยแล้ว
เอออ่ะฝ
ครับ
ฝาก
ากเลยค่ะฝากเลย
ฝาก
ฝากโทรศัพท์หรือฝากพวกผม
ฝากอันนี้ฝากอันนี้ฝากอันนี้ฝากสินค้าก่อน
โทรศัพท์ อ๋อ
ถ้าเกิดใครที่สนใจนะครับก็สามารถ จับไปสั่งซื้อจับจองก็ได้
จับจอง มีทั้งหมด3สีนะครับ
ใช่
Beautiful
โอเค
ครับ
อ่ะผลงานพวกเราบ้าง
ตั้งแต่จบโปรเจกต์บุกรายการมาเป็นครั้งแรกที่ออกงานพร้อมกัน12คนเป็นไงบ้าง
วุ่นวายไหมฮะ
ถ้าเกิด
เออ
เอาจริง 12 คนเนี่ยก็สำหรับผมก็วุ่นวายนิดนึงนะครับแต่ว่าพวกเราก็ค่อยๆพัฒนาแล้วก็เวลาไปออกงานในครั้งหน้าเนี่ยพวกเราก็พยายามเรียนรู้ที่จะทำให้มันเป็นระเบียบเป็นการเป็นงานไม่เละเทะ
อ่า
อ่า
มากขึ้นครับผมใช่ตอนนี้แต่นี่ถือว่าดีขึ้นมากแล้ว
เออ ตอนนี้ใคร
เออ
พื้นที่มัน
แบบเข้าร่องเข้ารอยสุดแล้วลูกที่แบบเป็นที่พึ่งพาของเพื่อนๆในวงเราได้อะ
ใช่
มีหาก่อนนะครับแป๊บนึงนะ
โอ้โห นี่
อ๋อ
นี่คนนี้
ใช่ไหม
นี่นะครับ
เออนี่เลย
พี่โตสุดเรานะครับ
ยังไงฮะเป็นผู้นำวงเลยเหรอครับ
ยังไง
เรียกว่าพี่ใหญ่ไปก่อนแล้วกันครับ
พี่ใหญ่
อ่า
เป็นไงบ้าง
อลันหนักใจนะฮะการดูแลพี่11 คน
ค่อยๆพี่หลานค่อยๆค่อยๆ
<laughs> คือผม คือทุกคนตั้งใจกันมากๆครับ
อืม
พวกเราทั้งสองคนก็ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวอย่างหนัก
อ่า อ่าอ่า
มากๆสำหรับการเดบิวต์ของพวกเราครับ
เออ
อ่าจะ
อลันตอบคำถามพี่ยังเมื่อกี้
อ๋อ
หนักใจไหมครับ
หนักใจไหม
เออ
ไม่หรอกไม่
เอาตามตรงไปเลยตามใจ
สบายมาก
หรอก
เรา
ไม่หรอก
รู้สึกรู้สึก
สนุก
รู้สึก
เออ
รู้สึก
ปรับตัวอยู่ปรับตัวอยู่ต่อไปอะไร
นี่มองตาผม
รู้สึกเบาใจครับเบาใจ
มองใครแล้วไม่หนักใจบ้าง
อ่า
เบาใจอ๋อ
ใจลอยไปเลย
คือผมมองว่าแบบออกงาน 12 คนเหมือนเราไปทัศนศึกษากัน
อ่าตอนนั้นศึกษา
มันสนุกสนุกครับสนุก
อ่า
ต้องเตรียมกันยังครับเวลาจะออกงานพร้อมกันทั้ง12คนเนี่ย
ฮะ
ต้องเตรียมตัวกันมายังไงครับต้องออกพร้อมกัน12คน
เตรียมตัวก็ตื่นนอนอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็มา
แล้วก็ออกจากบ้านด้วยเนาะ
ใช่ออกจาก
ต้อง
ใช่
บ้าน
มีสติ
ใช่
เรียบร้อยครับ
ครับต้องมีสติด้วยตอน
ใช่
ได้นึก
เมื่อกี้พูดมาแล้วเรื่องเดบิวต์
อืม
ตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วฮะหลายคนรออยู่ว่าตั้งแต่จบรายการมาเนี่ย
รอเพลงเขาบอก 2เดือนแล้วใช่ไหมรายการจบ2 เดือนแล้ว
นานมากแล้วยังไม่เริ่มสักทีเลย
ใช่ครับ
แต่ยังไม่มี
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เมื่อไหร่ฮะ
ใกล้แล้วฮะนิดเดียว
ภายในปี
อีกนิด
ใกล้แล้วฮะ
นี้ครับ
นึงครับรอ
ภายในปีนี้ภายในปีนี้
ภายในปีนี้ครับ
ปีนี้
ใช่ภายในปีนี้
ใช่ครับ
ขอให้ทุกคน
ก็ใกล้สิ้นปีแล้วเหมือนกัน
ใช่อันนี้กดดันใครหรือเปล่า
อ๋อไม่ครับจริงๆพวกผมก็
ทำไปแล้วเหรอทำงานไปแล้วเหรอหรือไง
อยู่ใน process
อยู่ในแผนกระบวนการเออ
อยู่ใน process ในการทำงานอยู่ เรา ทุกอย่างก็กำลังเป็นไปตามแผนครับไม่ต้องห่วงครับ
มีกี่แผนนะจะเป็นตามแผนมีกี่แผนทั้งหมด
แหม
อ่า
มีตอนนี้มีแค่แผนเดียวเลยครับ
เฮ้ย
เอาขั้นต้นแบบเบื้องต้นก่อนได้ชื่อวงเราหรือยังอ่ะ
เออ
อันนี้ได้แล้วครับได้ชื่อวงแล้วครับ
ได้แล้ว
ยังไงฮะบอกชื่อวงคือได้
ใช่ครับ
ได้ชื่อวงแล้วแต่ไม่บอกครับผมเพราะว่าให้ทุกคนรอดูเอาเองครับ
อ่า
อ่
ผม
เดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์
า
ใช่มันอยู่ใน
มันมีโซเชียลที่หลุดออกมาแล้วพี่ยงไปแบบติดตามด้วยแล้วคนก็เลยคาดเดาว่าเอ้ยอันนี้หรือเปล่า
อ๋อ
นั้น
อ๋อแปลว่าอะไร
บอกว่าไงเราเคยคุยกันมาแล้วเนาะ
อะไรไง เขาให้พูดว่าอะไรอ่ะตอบเลย
เขาพูดอะไร
จริงๆจริงๆมันไม่ใช่ครับไม่ใช่ชื่อวงด้วย
เฮ้ย
คือเหรอ
ใช่
ผมคิดว่าแบบเรื่องเนี้ยปล่อยให้แบบแฟนคลับเขาไปตีความกันเองครับสนุกสนุกดีกว่า
อ่า
ใช่
หลอกเหรอแสดง
ตีความอีกแล้วเหรอ
ตีความ
ตีความอีกแล้วเหรอ
จะได้สนุกสนุก
ใช่
มี
อันนี้
ใช่
คำใบ้บ้างไหมสำหรับการไปตีความมีคำใบ้บ้างไหมถ้าชื่อวงต้องนึกถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ย
คือหมายความว่าวง มีตัวเลขไหมฮะชื่อวง
อ๋อ
อ๋อถ้าเกิดที่แฟนคลับตีความอยู่ตอนนี้ก็แบบเห็นบอกว่าเอ้ยอะไรนะชื่อ IG มันคือ taste 914 ใช่ไหมเขาก็คิดว่าเฮ้ยมันมีตัวเลขหรือเปล่าหรือว่าแบบเอ้ยมันเป็นยังไงหลายคนเขาก็ทักมาถามแบบแท็กมาถามใน
ใช่
story
เออ
พวกเราก็ตอบกันปั่นๆไปเอ้ยมีนะไม่มีนะอะไรอย่างงี้ไปครับผม
มันใกล้เคียงไหมคะที่เขาเดาๆกันอ่ะ
ใกล้หรือเปล่านะ
ใกล้ไหมครับเพื่อนใกล้ไหมครับ
ใช่หรือเปล่าไม่
ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้
ใกล้ไหมครับเพื่อน
รู้ว่าใกล้ของแต่ละคนมันเป็นแบบไหน
เออ
ของแต่ละผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เลย
เพราะผมไม่รู้จริงว่ามันใกล้ไหมเพราะว่าเพราะอะไรดี
คือพวกพี่จะมาล้วงความลับจากพวกผมก็จะยากหน่อยครับ
ยังไม่รู้ชื่อวง แต่จริงๆพวกเราคือ 12 คนรู้ชื่อวงแล้วถูกไหม
ครับผม
มีแล้วครับ
ชื่อวงเป็นภาษาอังกฤษหรือยังไงฮะหรือว่าเป็นเกี่ยวกับ
อ่านะ
เป็นได้หมดทุกแบบเลยครับผม
เราจะใช้ภาษาอะไรก็ได้
ปกติเราเชื่อพวกตัวเลขเรื่องอะไรอย่างงี้ไหมเราชอบไหม
อ๋อถ้าเกิดตัวเลขก็มีอยู่ใช่พี่ยง
พี่ยงเชื่อครับพี่ยงชอบ789ไงก็พี่ยงเป็นคนตั้ง
แล้วก็แล้วแต่อารมณ์แกด้วยครับ
มีตัวเลข
ถ้าพี่ยงชอบก็แสดงว่าวงพวกเรามันก็ต้องมีตัวเลข
เฮ้ยก็อาจจะมีนะ
ก็อาจจะมี
ไม่แน่ใจ
หรือเปล่าเป็นไปได้ตอนนี้รู้สึกว่าคนดูน่าจะเริ่มแบบ
เริ่ม
เริ่มหงุดหงิดกับเราแล้ว
เริ่มหงุดหงิดเป็นอะไร
เด็กเด็กพวกนี้มัน
อยากให้ชื่อวงชื่อว่าอะไรอ่ะ
ชื่อ
ผมรู้สึกว่าพี่เริ่มแบบเริ่มแล้ว
ค่อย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 
เรื่อยๆชื่อวงเราชื่อว่าอะไรอ่ะอยากให้ชื่ออะไรในความอยากของเรา
ต้องถามคนดูดีกว่าว่าอยากให้ชื่อวงชื่ออะไร
แต่จริงถ้าเกิดพวกเราเคยคุยกันแบบอยากให้มันชื่อว่าอะไรอยากให้มันดูเรียบๆแต่ว่าเข้าถึงง่าย
เข้าถึงง่าย
ใช่
อยากให้แบบเข้าถึงให้เป็นพวกเรา
ไม่อันนี้
เฮ้ยเริ่ม
เฮ้ย
อันนี้คือเรา
ได้
อันนี้คือเราสุดๆแล้ว
เอาพี่ปล่อยอะไรไป
แต่แค่อยากบอกให้ทุกคนรู้ว่าพวกเรากำลังแบบว่าฝึกซ้อมกันอยู่แล้วก็อีกไม่นานนะครับอยากให้ทุกคนรออีกแป๊บเดียวไม่ได้หายไปไหนไม่ได้หายไปไหนอยู่นี่แหละอยู่กรุงเทพนี่แหละ
อยู่ตลอด
อยู่กรุงเทพนิดเดียว
ระหว่างเพลงกับชื่อวงจะปล่อยอันไหนออกมาก่อน
เฮ้ย
งั้นผมขอบอกอย่างนี้แล้วกันครับว่าพวกผมไม่ให้ทุกคนรอแบบทีเดียวมาหมดเลยหรอกครับแบบเราจะมี กระบวนการที่มันจะมาทีนี้ครับไม่ได้มาทุกอย่างภายในวันเดียวแน่นอน
teaser ก่อนแบบเพิ่มความ
ก็เป็นไปได้เหมือนกันครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะมาบ้าง
ใช่
อาจจะปล่อยมาครึ่งเพลงแล้วหายไปเลย
ตอนนี้พวกผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ไม่
ตื่นเต้นไป
เอาจริงเรื่องวันปล่อยก็ยัง
ไม่รู้เรายังไม่ได้รู้เลย
ใช่พวกเราก็ยังไม่รู้ขนาดนั้นว่า
เอาเหรอจริงเหรอ
งั้นแสดงว่าเสร็จแล้ว แต่รอมันปล่อยเพลงเดบิวต์
ยังครับเรียกว่ายังเดี๋ยวอันนี้บอกเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้แต่ว่าความจริงวันเนี้ยเมื่อเช้าอ่ะผมกับพี่จินไปถ่ายงานให้แบบของบริษัทมาเราก็รู้แล้วแหละว่าวันไหนมันปล่อยอะไรบ้างพวกผมกับพี่จินไปถ่ายมาแล้ว ก็ตอนนี้ผมกับพี่จินก็รู้แล้วว่ามันอะไรปล่อยวันไหนบ้างแต่
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วมีชื่อ
จุ๊จุ๊ก่อนจุ๊จุ๊
เพราะพวกเราก็เริ่มมีแฟนคลับเยอะมากขึ้นอย่างเงี้ยมี
ชื่อด้อมของวงใช่ไหมครับ
ชื่อด้อม
วงมีหรือยัง
ผมคิดว่ามันน่าจะต้อง relate กับชื่อวงมากกว่า
ใช่
แล้วชื่อด้อมแฟนคลับเราตั้งให้ชื่อว่าอะไรคะ
อ๋อ
ชื่อวงมาเมื่อไหร่
ชื่อวงมาเมื่อไหร่ชื่อด้อมก็จะมาตามมาถ้าข้ามชื่อด้อมไปเดี๋ยวจะไม่รู้ชื่อวง
เก่งมาก bro เก่งมาก
แต่ว่าชื่อด้อมคือเรามีแล้วในใจ
นิดนึงอาจจะมีแล้วกำลังประมวลผลอยู่
อักษรย่อ
อักษรย่อคืออะไร
อักษรย่อกอไก่
ไม่ได้นำตัวอะไรนะ
เข้าไก่เข้าไข่เข้า
ต้องถามพี่ยงนะครับเรื่องนี้
ทำไมอ่ะพี่ยงคาดโทษไว้หรอถ้าสมมติใครหลุดพี่ยงคาดโทษไหม
อ๋อ
ไม่แต่แค่
เป็นไปตามกระบวนการ
ใช่
จริงๆอยากให้พี่ยงมายืน
อยากให้พี่ยงยืนนี่
พี่ยงมา
นี่แหละพี่ยงให้เรามาฝึกไง
แต่จะได้ ดูได้ฟังกันในปีนี้
ครับ
แน่นอนนะภายในปีนี้อันนี้แน่นอนเลยนี่แน่นอน
ทุกอย่างภายในปีนี้ฮะ
เดือนเหลืออีก2เดือนเองเหลืออีก2เดือนเหลืออีก2เดือน
เดือนหน้าเดือนอะไรนะ
อีก2เดือนก็หมดปีแล้วครับ
เดือนอีก2เดือน
ไม่จะเป็นพรุ่งนี้หรือจะเป็นวันที่31ธันวาก็ไม่มีใครรู้เหมือนกัน
ไม่ใช่31ธันวาแบบ5ทุ่ม59เราปล่อยเนาะ
ก็เป็นไปได้
ผมบอกว่าภายในปีนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อ่ะก็อยู่ในข้อตกลง
ใช่ครับ
พอใกล้วันเรากดดันไหมเอาจริงๆถามว่ากดดันไหมเพราะว่าคนคาดหวังกับเราเยอะเหมือนกันสำหรับ789
เอาจริงถามว่ากดดันไหมรู้สึกว่าไม่ได้กดดันขนาดนั้นครับ เพราะว่าพวกเราเหมือนกับสนุกไปกับงานกับการซ้อมมากกว่า เราก็แค่รู้สึกว่าแบบระหว่างการซ้อมเราสนุกเราทำมันให้ดี เราก็เชื่อว่าผลลัพธ์มันก็จะออกมาดีตามที่เราฝึกซ้อมไว้ครับผมก็เลยไม่ได้มีความกดดันว่าแบบจะต้องทำให้แบบดีขนาดนั้นจนทำให้พวกเราเครียดเองเราแค่แบบทำมันไปสนุกกับมัน
สนุกแล้วก็ enjoy กับการซ้อม
เรียกว่าพวกเราตื่นเต้นดีกว่ากับการที่จะได้แบบ
เปิดชื่อ
ใช่ได้แบบได้เดบิวต์ได้เดบิวต์ในฐานะศิลปินอะไรแบบนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้ในรายการพวกเราก็โดนเคี่ยวเข็ญพอสมควร แต่พอมาเป็นเพลงเดบิวต์ที่มันจะต้องออกมาขึ้น stage show จริงๆแล้วเนี่ยโดนเคี่ยวเข็ญหนักขนาดไหน
หนักมากครับต้องบอกว่าหนักมาก
ตารางซ้อมสำหรับเดบิวต์มันก็เรียกว่ามีความละเอียดแล้วก็เยอะมากขึ้นจากตอนรายการอยู่ประมาณหนึ่งเลยครับ
ในรายการมันอาจจะมีความเครียดด้วยเพราะว่าเป็นการแข่งขันอะไรเงี้ยแต่มันก็มีความสนุกไปในรายการก็แบบเราเจอเพื่อนทุกๆคนอะไรเงี้ยแต่ผมว่าเวลาซ้อมเราพอเราแบบว่าเครียดๆอะไรเงี้ยแล้วเราอยู่กับเพื่อนอะมันทำให้แบบว่า ลืมความเครียด แล้วก็อยากซ้อมอยากฝึกฝนต่อเพื่องานในอนาคตเหมือนกับตอนนี้เหมือนกัน
ตอนนี้
ก็ตอนนี้ไงตอนนี้หมายถึงว่าเผื่อใครเครียดก็มาคุยกันได้
อะไร
อะไรอะ
นั่นแหละครับผมก็
ไปเรื่อยแล้ว
ครับเราไปเรื่อยแล้วฮะตอนนี้
ทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้วเนาะ
ครับ
ชื่อวงชื่อว่า
เฮ้ย
ชื่อวงชื่อว่าทรงยศครับ
ให้ทุกคนไป
ชื่อด้อมสูงมากอันนั้น
เป็นไทย
น่าสนใจ
เอางี้ดีกว่าผมให้ทุกคนไปทายกันอีกดีกว่าว่าคิดว่าเป็นชื่ออะไรผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าสามารถแบบว่าทายกันไปได้ถึงชื่อไหน
ใช่พวกผมอ่านอยู่ตลอดเลย
ใช่ผมติดตามอยู่นะตอนนี้
ผมติดตามอยู่ตลอด
มีถูกมาไหมที่เขาทายมา
เฮ้ย
มีป่ะมีป่ะมีป่ะ
มีป่ะ
มีหรือเปล่าเฮ้ยมีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่รู้เหมือนกัน
มีรางวัลดิถ้าให้เขาไปเล่นกันในโซเชียลอ่ะให้อะไรอ่ะพวกเราจะให้ commit อะไรกับเขา
ให้รอยยิ้มอันแสนน่ารัก
อย่างเช่นแบบวิ่งรอบแบบ
โอ้
วิ่งรอบ5รอบ10รอบอะไรเงี้ยถ้าทายชื่อถูกอะไรเงี้ย
อันนั้นเหมือนเป็นบทลงโทษมากกว่าป่ะเขา
เฮ้ยเป็น challenge
เป็น challenge
หรือว่าจะเอาไหมเพราะยังไงแฟนคลับก็เดาไม่ถูก
เฮ้ย
อย่าเพิ่งว่าไปอย่างนั้น
100%
เขาเดาถูกเราเปลี่ยน
ก็ว่าไป
ก็ว่าไปที่เขาพูด
คือถ้าเจอชื่อปุ๊บเปลี่ยนเลย
ชื่อเราเปลี่ยนชื่อไม่ใช้ชื่อนี้ละเปลี่ยนชื่อละ
อ่ะฝากเลยครับ
ฝากเลยครับฝากติดตามพวกเราเลยครับ
ครับผมก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ก็พวกเรากับ OPPOFindN3 ครับผมตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีงานร่วมกันแล้วในอนาคตก็ขอให้ฝากติดตามพวกเราไปเรื่อยๆ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราในวันเดบิวต์ด้วยนะครับ
ครับผมครับ
เฮ้ย
โอ้